โตมาชิกูรูโตมาโตมาชิกูรูยาวไปโตมาชิกูรูโตมาโตมาชิกูรูยาวไป หวัดดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม One Piece Fighting Blast กันอีกแล้วนะ เป็นเกมแนว One Piece ต่อสู้ประจนภัยนะครับ ลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับใครที่อยากจะโหลดเกมนี้มาเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะท่านผู้ชมนะมีให้เล่นทั้ง iOS Android คอมพิวเตอร์ พี ซี นะจ๊ะน้องๆพี่ก็ไม่อยากจะโม้เท่าไหร่หรอกนะ คนดูหวานเจี๊ยบหวานจอยเอาล่ะคนดูเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ ไป let's go ก็ถ้าเล่นแบบแนวเนื้อเรื่องนะครับไม่จำเป็นต้องต่อ วี พี เอ็น นะถ้าเป็นแบบอ่าแล้วถ้าเล่นเราเล่นแบบ พี วี พี ต้องต่อ วี พี เอ็น นะท่านผู้ชมนะเป็น ยู ยู Booster นี้พี่รับเติมอยู่นะแล้วก็สำหรับใครที่อยากเติมเกมนะครับไปเติมได้ที่ Richman Shop ได้เลยนะ Richman Shop รับเติมเกมอยู่นะครับนี่มาแล้วว่ะเฮ้ย เอาเรื่องจะจัดไปลุยเลยเพื่อน อุ้ยอ๋อเออ อุ้ย เยอะฟิวสวย อือสวย สวยอ่านี่ อือหยา ชีโชริว ฮึบเฮ้ยยะ สวย พา ชงพาโชเคน เออคิกชูริวเอาหน่อยเว้ยเอาหน่อยเว้ย โตมาชิกุรุโตมาโตมาชิกุรุ นี่โดน ลูฟี่เราเก็บมดแค่นั้นแหละ นี่โอเคสวย โอเคสวยเฮ้อ หยาอือ ฟรัง สั่งโทริวเหือ เอ้วอือ โหดจัดอือ สวย นี่แน่โอ้มันมันตุยยากจังเลยวะคนดู นี่เราลุมกับลูฟี่นะนี่คนดูสองหนึ่งนะนี่ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม ร้านเติมเกมถูกไวผ่อนได้มีเงินคืนเติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มาพร้อมกับเกมชั้นนำให้เลือกเติมมากมาย ทั้ง พับ จี Mobile อาร์ โอ วี Free Fire Valorant และเกมจาก Hoyoverse เติมเกมบนเว็บรับ Richman Coin พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุดถึง สิบ เดือน หรือเติมเกมในไลน์พร้อมตอบพร้อมเติม ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น อืออืออือ อือโอนี่คิเร นี่สวย มาดิ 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 มาดิอือมันแปลงร่างคนดูโอ้ หยอ เฮ้ยโอ้โหบ้ากายโด อือ สวยเอ้ย เปลี่ยนตัวก่อนต้องไปในตัวนี้ นี่ เอออุ้ยเออสวย skill ครับ อืออือเรียบร้อย เกือบจัดการไม่ได้นะห้านาทีเมื่อกี้นี้ โตมาชิกุรุโตมาโตมาชิกุรุแล้วก็โตมาชิกุรุโตมาโตมาชิกุรุ โตมาชิกุรุโตมาโตมาชิกุรุหวานจ้อยครับคนดูนี่ เอาละเฮ้ยอะไรวะ โอเคเรียบร้อยนะครับ quest หนึ่งทีนี้เราจะไป พี วี พี สักหน่อยนะท่านผู้ชมนะนี่เราจะมาเล่น พี วี พี บ้างนะท่านผู้ชมนะ พี วี พี ต้องใช้ ยู ยู Booster นะเพื่อลด ping ลด lag นะท่านผู้ชม ก็อันนี้พี่รับเติมอยู่นะครับถ้าแบบมันแบบเล่นเกมจีนได้พวกอ่า Valorant นะฮะท่านผู้ชมแล้วก็อ่า One Piece Fighting Path นะครับแล้วก็เกมอื่นนะไอ Delta Force จีนอะไรพวกนี้นะครับเกมจีนนะเซิร์ฟจีนนะคนดูลด ping ลด lag ได้ นี่สวย สวย เออ สวยหวานจ้อยหวานจ้อยฮึบ อืออือฮัลโหลจีสัน โชช้าหนึ่งหนึ่งโอ้ย อือ อือ โอ้ เออเฟสเฟก เออ นี่แน่อืออือ เบมสวยเออโบโบ โบสวยเอ้ย นี่พายุไปเลยครับ โดนช็อตนี้แน่อือ
どんな雑魚だろうと手は抜かねえが。
โตมาชิกูรูโตมาโตมาชิกูรู let's go โตมาชิกูรูโตมาโตมาชิกูรู let's go โตมาชิกูรูอ่า แรงจัดโคตรแรง ไปฮะฮึบเฮ้ยยะ เอออือ เฮ้ยโบโบ โบสวย เบม ยิงครับยิงบีมหวานจ้อย ชุง นี่แน่นี่แน่เอ้ยโบเอ้ยโบโบ โบอิมเบ้คนดูเอ้ยเวง skill หนึ่ง skill สอง skill สามนี่แน่อิมเบ้ อี หูบครับหวานเจี๊ยบ โตมาชิกุรุโตมาโตมาชิกุรุโตมาชิกุรุเฮ้ย อือ บีมครับสวย โต๊ะโต๊ะ โต๊ะ ยิง ยิงสวยครับหวานเจี๊ยบ มาดิอือ skill ก่อนครับสวย เอออือเฮ้ยอือ เอาเว้ยเอาเว้ย ยิงบีมสวยโบงสวยเฮ้ยโอ้โอ้ โอ้สวย อือ นี่แน่อิ่มเบ้ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหไม่โดนได้ไงมะ โบะโบะเรียบร้อย ตุยเลยนะครับ โตมาชิกูรูโตมาโตมาชิกูรู let's go เอาหน่อยเอาหน่อยกดตรอไม่รอแล้วนะ ยัง <coughs> ไม่มีโอกาสได้ไปไต่แรงเลยนะท่านผู้ชมนะพี่ต้องหาเวลาไปไต่ลงไต่แรงสักหน่อยนะ เอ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  มาเลยจับ เอาแล้วโหเจอของแข็งคนดูรอบนี้ โตรมาชิกูรูโตรมาโตรมาชิกูรู let's go ฮึบ นี่นะครับสวยเฮ้ยบีมสวย โบโบโบ อือ อือสวย อือ มาเว้ยมาเว้ย สวย โป๊ะปะโป๊ะโป๊ะโป๊ะสวย บูงสวย บูงสวย อิซานางิ แงงสวยครับโดนโตมาชิกุรุโตมาโตมาชิกุรุ <laughs> กัปตันแบงค์คิสฮอลิเดย์ ด้วย เอาดิ อือ เฮ้ย เฮ้ย สวย อือ สวยโบ เฮ้ย ชวงเรียบร้อย ตอนนี้ โป๊ะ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  อือ สวย <laughs> เอาหน่อยเอาหน่อย ฟับ เรียบร้อยครับ หวานเจี๊ยบ อี พุงกา อือ อือสวย อือ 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 อือสวย อ่าฮะ โบ ปิ้วเรียบร้อยอือ อือ เอาเลยเว้ย นี่ โบโบ โบ นี่ นี่สวย นี่เอาดิเอาดิ เฮ้ย โอ้โหโดนคนดูโป๊ะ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  อ่าเบม <laughs> เอาเรื่องจะจัดเอาเรื่องจะจัด เฮ้ยอือ อ่า โอ้ skill แรงจัด skill แรงจัดสวย นี่แน่นี่แน่สวย เดี๋ยวละโตมาชิกุรุโตมาโตมาชิกุรุ เออ มาดิมาดิเฮ้ยอือเฮ้ยอือเฮ้ยอืออือสวยโบโบโบ โบ นี่ เฮ้ยโอ้โหอือโดน skill สวยเรียบร้อยกูอย่างนี้น่าจะแตกคนดูกัปตันคิดทำดีๆ แต่ ถูง เออ แงงอ้าวกดออก <laughs> เจอกัปตันคิดเข้าไปกดออกเลยว่าแต่ฮิกบรู ว่าอีสินี่ไง กดออกง่ายแท้หัวหน้า โดรมาชิกุรุโตรมาโตรมาชิกุรุ let's go โตมาชิกุรุโตรมาโตรมาชิกุรุ let's go เอาหน่อยวู้เจอตัวตึงว่ารอบนี้ ไหวไหมวะคนดู เรามาลองดูกันนะฮะ ชวงสวยครับเออ วางสวยนี่นี่อุ้ย ทุบครับสวย ปุ๊บ เฮ้ยคนดูผมกด skill กันให้มันโดนนะ เรียบร้อยเลย โดนเหลาเลยครับคาเมนดิสสายเหลาจ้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 า เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ยอันนี้มันเป็นนะคนดูนะ โอ้โหยมันบิงมาข้างหลัง เนี่ยมันมี skill blink โอ้โหเรียบร้อยแตกคนดู เออเออเนี่ยมันชอบบิงมาข้างหลังเนี่ย ผมเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้วิธีแล้ว แต่จะสู้มันได้ไหมอีกเรื่องนะคนดูนะ ปิ้ว อ้าวเฮ้ยแล้วเดินกูเดินถอยหลังทำไมเนี่ย อือ โอ้โดนแม่งเหลาเลยเจ๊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  เออ เออนี่นี่ นี่ เออ สวย โอ้ย เวอร์จัด รถสองศูนย์เอาสองสองศูนย์เก้าจำชื่อไหม เฮ้ยอื้อโดน นี่ นี่ นี่ชุดใหญ่หน่อยเว้ย สวยเออ มันมีท่าแบบผ่า มาพอดีนะคนดูนะ แกเกือบไปแล้ว โตมาชิกุรุเฮ้ยนี่แน่ วาง ตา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  เอ้ยโบโอ้โหมันติดตัวแดงซะด้วยเมื่อกี้นี้ จุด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 โอ้มันเหลาดีจังไว้ตัวนี้คาเวนดิสไอ้นี่มันเล่นคาเวนดิสเก่งนะนี่ คนดู ผมเจอตึงละงานนี้ บูมสวย สวย แบม มาดิมาดิ ยูฮูมันไม่ง่ายนะน้องไม่ไม่ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเด้อ บูสวย นี่ อ้าวเฮ้ย เออเออ แบม อ่าเออ โอ้โหลุกไวซะด้วยนะ นี่ skill มันลุกอย่างไว เออนี่ นี่ เออ ไปครับ นี่เนี่ยครับสวย เอ้ยมึงเกือบไปแล้ว <laughs> ดีนะมันนั่นทันคุณดู ไม่งั้นแตกพี่บอกเลย กดต่อกดต่อ โตมาชิกูรูโตมาโตมาชิกูรูโตมาชิกูรูโตมาโตมาโตมาโตเย่ ไป let's go ว่างจ้อย Come on boy โอ้สวย โอ้โหยเจอไอ้นี่อีกแล้ว
人を見かけで判断。
วัยรุ่นเด้อวัยรุ่นเด้อ อือ สวยนี่ สวย โป๊ะตุ้มตุ้ม ตุ้ม อือ หวานจ้อยหวานจ้อย เย้เออ ฮึบ โอ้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 
ナイスブロック。フェザントバック。
หวานเจี๊ยบ ถูมันก่อนสวยนั่นแหละ เรียบร้อยอืออีเคเฟิร์ส
雑魚だろうと手は抜かねえが。
เออ
ダメだ。
แบม อือ อิ่มเป๊ะอิ่มเป๊ะ ทุบ โอ้โหโอ้โหเออ อันนี้เป็น skill แม่งเนื่องต่อเนื่องจังวะ โตมาชิกูรูโตมาโตมาชิกูรู นี่สวยอื้อสวยอื้อเออ สวย อื้อ อืม skill มันไม่ทันคนดู สวยโอ้ยกำลังจะ skill ถ้าผมกดทันเมื่อกี้นี่จบแล้ว นี่ โอ้มันมุดมันมุดดีว่ะมันมุดดีจัดเลย